เมื่อไหร่ควรขูดหินปูน หลายคนก็คงจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราควรจะขูดหินปูนกันเมื่อไหร่ดี จริงๆ แล้วแต่ละคนมีความสามารถในการทำความสะอาดไม่เหมือนกัน หินปูนขึ้นเร็วไม่เท่ากัน วันนี้หมอก็จะมาแชร์เทคนิค สาม ข้อง่ายๆ ค่ะ ที่เอาไว้เช็คว่าเราควรขูดหินปูนแล้วหรือยัง ข้อแรกใช้กระจกเล็กเช็คฟันหน้าล่างค่ะ บริเวณฟันหน้าล่างเนี่ยจะเป็นบริเวณที่หินปูนขึ้นง่ายที่สุดแล้วค่ะ ถ้าเรากระจกเช็คแล้วเราเห็นว่ามีขอบขาวๆแบบนี้ หรือเราจะเห็นเป็นมีแผ่นเหลืองๆเคลือบฟันแบบนี้ หรือเราจะเห็นเป็นคราบ stain นะคะ ติดฟันแบบนี้ อันนี้ก็ควรหาเวลาไปขูดหินปูนแล้วค่ะ ข้อสอง แปรงฟันแล้วมีเลือดออก โดยเฉพาะแปรงฟันแล้วมีเลือดออกบริเวณเดิมซ้ำๆ สัญญาณนี้เป็นการบอกว่าเหงือกเราบริเวณนั้นเริ่มมีปัญหาแล้วค่ะ แนะนำให้ไปหาทันตแพทย์นะคะ แล้วตรวจหาสาเหตุดูค่ะว่าเกิดจากหินปูนหรือเปล่า ถ้าเกิดจากหินปูนก็ต้องขูดหินปูนออกเช่นเดียวกันค่ะ ข้อสาม มีฟันโยกค่ะ ฟันปกติของคนเราเนี่ยจะสามารถโยกได้ไม่เกินหนึ่งมิลลิเมตรนะคะ แต่ถ้าเราเกิดมีบางซี่ที่โยกมากกว่าซี่อื่น แสดงว่าซี่นั้นเกิดมีปัญหากระดูกละลายค่ะ และต้นเหตุที่กระดูกละลายเนี่ยส่วนมากเลยนะคะ จะมาจากหินปูนนั่นเองค่ะ การรักษาก็คือเราจะต้องไปขูดหินปูนค่ะ หรือถ้าเป็นมากๆ ก็ต้องเกลารากฟันร่วมด้วยนะคะ และนี่ก็คือ สาม ข้อ ถ้าเกิดใครมีหนึ่งในสามข้อนี้ แนะนำให้รีบไปพบทันตแพทย์เพื่อทำการตรวจประเมินและรักษากันนะคะ มาดูแลสุขภาพไปด้วยกันกับหมอณัฐคุณนะคะ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ ฟันมีปัญหาปรึกษาหมอณัฐคุณนะคะ บ๊ายบาย
Like a sundown.